สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีเรื่องอะไรจะนำเสนอ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพชรหน้าทั่งอยู่ในตระกูลอัญมณี มีลักษณะเป็นก้อนสี่เหลี่ยม ฝังอยู่ในเนื้อหิน ประกอบด้วยธาตุที่เป็นแร่ทองคำ และแร่เงินผสมอยู่ด้วยกัน สีจึงออกเหลืองนวลอมทองอมเงิน มีฤทธิ์อำนาจในตนเอง ด้วยจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในธาตุโลหะ โบราณเชื่อกันว่า เพชรหน้าทั่งเป็นธาตุกายสิทธิ์ ที่จะทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของ ที่ได้ไปบูชาด้วยความศรัทธา และขยันทำมาหากิน ย่อมทำให้เกิดโชคลาภร่ำรวยขึ้นเร็ว สรรพคุณร้อยแปด เป็นธาตุกายสิทธิ์ มีฤทธิ์เป็นรองเฉพาะเหล็กไหล ที่ภาคใต้เคยมีเรื่องราวเกี่ยวกับเกาะลอยหมู่บ้านประหลาด ที่สามารถโผล่ขึ้นมากลางทุ่งโคลนได้อย่างน่าอัศจรรย์ และสามารถหายลับตาไปเฉยๆได้อย่างน่าแปลกประหลาด มีเรื่องเล่ากันว่า บางคนที่ผ่านเข้าไปในเมืองนี้จะได้รับขมิ้นบ้าง ใบพลูบ้าง ดูแลเป็นของที่ไม่มีค่า บางคนนำเอาของที่ได้มา ทิ้งไประหว่างทางไปบ้าง แต่พอมาถึงบ้านตนแล้ว ก็กลับพบว่าของต่างๆ ที่ตนได้มาทั้งหมดนั้น บัดนี้กลับกลายมาเป็นทองคำทั้งสิ้น เรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุจากต่างมิติเช่นนี้ ปรากฏให้เห็นอยู่เสมอ มีหลายคนที่ได้ประจักษ์มาแล้ว ซึ่งชาวลับแลนี้มีของดีหลายอย่าง ที่จังหวัดพัทลุง เมืองเขาสามร้อยยอด ก็ปรากฏเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองลับและธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่ง ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นเพชรเมืองคนทัน หรือเพชรเมืองลับแล ของดีสรรพคุณร้อยแปดประการ ที่ผู้คนต่างปรารถนา เพชรของชาวเมืองคนทัน ที่ชาวบ้านพบเจอนั้น เขาเรียกกันว่า เพชรหน้าทั่ง มีลักษณะเป็นโลหะผลึกเล็กๆ ฝังอยู่ภายในเนื้อหินตามธรรมชาติ คล้ายๆกับเหล็กไหลที่ฝังตัวอยู่ตามผนังถ้ำ หรือคล้ายกับปรอทสำเร็จ ที่ฝังตัวลงในผนังหินตามธรรมชาติ ก็โลหะต่างๆเหล่านั้น ต่างมีลักษณะสันฐานสี่เหลี่ยมโดยประมาณ ที่เป็นหกหรือแปดเหลี่ยมก็มี มีสีขาวเงินยวง ที่ออกเป็นเหลืองคราม หรือเขียวปีกแมลงทับก็มีบ้าง บางชิ้นก็เป็นสีออกประกายทอง หรือทอสีออกเป็นทองแดงเลยก็มี บางคนเรียกเหล็กสายฟ้า อยู่ในตระกูลอัญมณี ประกอบด้วยธาตุที่เป็นทองคำ และแร่เงินผสมอยู่ด้วยกัน สีจึงออกเหลืองนวลอมทองอมเงิน และหากโดนปฏิกิริยาทางเคมีก็จะกลายเป็นสีทอง นับว่าเป็นของดีที่หาค่ามิได้ เชื่อกันว่ากายสิทธิ์ชนิดนี้มีฤทธิ์เป็นน้องเหล็กไหล มีอานุภาพมาก ครูบาอาจารย์ทางภาคใต้ต่างรู้สรรพคุณแร่ชนิดนี้ดีกันทั้งนั้น อย่างพ่อท่านแดงจังหวัดปัตตานี ที่ทำพระเครื่อง หลวงปู่ทวดรุ่นห้าแชะ อันเลื่องชื่อที่มีการลองความขลัง โดยใช้ปืนจ่อยิงองค์พระเครื่อง ปรากฏว่าห้านัดที่ทดลองกระสุนด้านทั้งสิ้น จึงเป็นที่มาของรุ่นห้าแชะ พระเครื่องของท่านก็ได้อาศัยธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้ ทำการฝังลงไปยังด้านหลังขององค์พระ กล่าวกันว่าหลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกจนกระทั่งเพชรหน้าทั่งส่งแสงออกมาเรืองรองกุฏิยามกลางคืนท่านว่ากายสิทธิ์ชนิดนี้ดีจริงๆมีพุทธคุณครบทุกด้าน เพชรหน้าทั่งนี้ผู้รู้กล่าวกันว่าเป็นของกายสิทธิ์ที่มีเทพทั้งฝ่ายยักษ์และฝ่ายคนธรรพ์ดูแลรักษาอยู่ ถ้าใครบารมีไม่ถึงไปเอาเองโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ยินยอม ก็มีแต่ตายกับตายเท่านั้น การเอามานั้นแม้ว่าจะไม่ได้มาด้วยการใช้วิชาแบบตัดเหล็กไหล แต่เขาเรียกว่าเป็นการตัดเพชรออกมาเช่นกัน คือการขอพลีเอามาอย่างถูกวิธี เจ้าป่าเจ้าเขายินยอมให้ จึงสามารถได้มาอย่างปลอดภัย กายสิทธิ์ของดีจากเมืองลับแล เป็นของที่มีอานุภาพมาก มีเจ้าปู่ตาเพชรเป็นพลังงานวิญญาณ ที่คอยดูแลรักษาธาตุชนิดนี้อยู่ โดยเฉพาะการบูชานั้น ท่านให้เอาน้ำดอกมะลิเท่านั้น กับน้ำฝนมาเป็นของถวาย เจ้าปู่ตาเพชรทำการรักษาบูชาให้ดี จะบังเกิดโชคลาภนานาประการ ผู้บูชาไว้ไม่มีอดอยากยากจนเลย นอกจากนั้น เพชรหน้าทั่งยังสามารถพกติดตัวเอาไปได้ทุกที่ ไม่มีเสื่อม แต่หากปฏิบัติตัวไม่ดี องค์เพชรหน้าทั่งก็สามารถเสด็จหนีไปได้ เหมือนกันคล้ายๆกับพระธาตุเจ้านั่นแหละ โบราณเชื่อกันว่า เพชรหน้าทั่งเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่จะทำให้ ผู้ที่เป็นเจ้าของเกิดความร่ำรวย มักจะอยู่ในเขตที่มีสายแร่ทองคำ ภายใต้ภูเขาลูกนั้น สำหรับการบูชาเพชรหน้าทั่ง เพชรมหามงคล ท่านบอกไว้ว่า ผู้ที่มีเพชรหน้าทั่งไว้บูชา ควรใช้ดอกมะลิบูชา เมื่อออกจากบ้านไปหาลาภ ให้ว่าคาถาต่อไปนี้สามจบ จะมีลาภปลอดโรคปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง จุติจิตตัง อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ เป็นคำแนะนำการบูชาของดี ที่จัดอยู่ในพวกเครื่องรางของขลัง ป้องกันตัวประเภทธาตุกายสิทธิ์ โดยธรรมชาติ ชาวใต้มั่นใจในอิทธิฤทธิสรรพคุณของเพชรหน้าทั่ง ว่าจะเป็นรองก็แต่เฉพาะเหล็กไหลเท่านั้น ถ้าคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สนใจสาระเพิ่มเติม ไม่อยากให้ตำนานหลายๆอย่างสูญหายไป อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่นำเสนอในวันนี้ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับ